โดยเฉพาะแม่นโครงการที่เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อระบบ เอส สี่ร้อย ของทางกองทัพอินเดีย ที่มีการนำเข้าจากทางด้านรัสเซีย ซึ่งในปัจจุบันนี้ ทางฝ่ายของอินเดีย ซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศลูกค้ารายใหญ่ของทางด้านรัสเซียในการส่งออกระบบอาวุธ ได้มีการออกมาเปิดเผยและก็ยืนยันโดยระบุว่าระบบอาวุธที่ผลิตขึ้นในค่ายของทางรัสเซียนั้น มันมีความเหนือกว่าระบบอาวุธในค่ายของทางตะเวนตกในหลายๆด้าน ซึ่งจากข้อมูลที่มีการเปิดเผยออกมาทางสื่อสำนักข่าว อาร์ ไอ เอ Novosti ของทางด้านรัสเซียที่ได้อ้างอิงถึงคำแถลงการณ์และก็คำให้สัมภาษณ์ของทางด้านชาญเชเกลซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญทางทหารของทางด้านกองทัพของอินเดีย ที่เขาได้มีการออกมาเปิดเผยเกี่ยวข้องกับการนำเข้าระบบอาวุธยุทโธปกรณ์ในแบบต่างๆของทางกองทัพอินเดียตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา โดยเขาระบุว่าอินเดียเป็นหนึ่งในประเทศที่มีการนำเข้าและก็พึ่งพาระบบอาวุธจากทางรัสเซียเป็นจำนวนหลาย เนื่องจากว่าทางด้านรัสเซียเป็นหนึ่งในประเทศที่มีการผลิตอาวุธขึ้นมา และระบบอาวุธบางชนิดของทางด้านรัสเซียนั้นมันก็มีประสิทธิภาพ และก็มีความเหนือกว่าระบบอาวุธ ในฝั่งของทางตะเวนตกหลายเท่า โดยเขาระบุว่าประเด็นการจัดซื้อจัดหาระหว่างอินเดียและก็รัสเซีย ที่กลายเป็นการจัดซื้อขนาดใหญ่ที่สุด ก็คือโครงการการจัดหาระบบป้องกันภัยอากาศ แบบ เอส สี่ร้อย Triumph ในช่วงปี สองพันสิบแปด ซึ่งมีมูลค่าเป็นจำนวนหลายกว่า ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยการจัดซื้อดังกล่าวของทางกองทัพอินเดีย ถือว่าเป็นการจัดซื้อในจำนวนที่ว่าหลายระบบ ก็คือประมาณห้าระบบที่มีการนำเข้าระบบ เอส สี่ร้อย โดยในปัจจุบันนี้ระบบดังกล่าวบางส่วนถูกนำส่ง ให้กับกองทัพของอินเดียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และนอกจากนี้ท่านพลเอกเชสเกลก็ยังระบุเพิ่มเติม ซึ่งยืนยันว่าระบบอาวุธยุทโธปกรณ์ในฝั่งของทางรัสเซียที่มีการผลิตขึ้นมา อาวุธบางชนิดนั้นมันมีความเหนือกว่าระบบอาวุธในฝั่งของทางตะเวนตกในหลายๆด้าน หนึ่งก็คือระบบอาวุธในฝั่งของทางรัสเซียที่มีการผลิตขึ้นมา สามารถนำใช้หรือว่าใช้งานได้อย่างสะดวกง่ายดายมีความเรียบง่ายในการนำมาใช้งาน ซึ่งสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเขาระบุว่ากองกำลังทหารของอินเดียมีความลึงเคยกับระบบอาวุธของทางรัสเซียเป็นพิเศษตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา และการใช้งานบรรดาระบบอาวุธเหล่านี้ก็ถือว่ามีประสิทธิภาพสูงในกรณีที่ว่าจำเป็น ซึ่งแตกต่างจากระบบอาวุธที่ผลิตขึ้นในค่ายของตะเวนตกที่มีความยุ่งยากและก็มีความสลับซับซ้อน จนเฮ็ดให้การใช้งานในบางครั้งต้องติดขัด และนอกจากนี้ชานพลเอกเซสเกลก็ยังระบุว่าระบบอาวุธของทางรัสเซียยังมีความได้เปรียบเหนือกว่าระบบอาวุธในฝั่งของทางตะเวนตก ในแง่ของความน่าเชื่อถือ ความทนทานในการนำมาใช้งาน ซึ่งสิ่งดังกล่าวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ให้ทางด้านกองทัพของอินเดีย มุ่งเน้นในการนำเข้าระบบอาวุธในฝั่งของทางรัสเซียเป็นพิเศษ และสิ่งที่ดีไปกว่านั้นก็คือ ระบบอาวุธเหล่านี้ที่ผลิตขึ้นในฝั่งของทางรัสเซีย มันมีราคาที่ว่าถูกกว่าระบบอาวุธที่ผลิตขึ้นในค่ายของทางตะเวนตก หลายเท่า บวกกับการทำงานที่เรียบง่ายเฮ็ดให้การใช้งานระบบอาวุธในแต่ละครั้งถือว่าสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยบ่มีปัญหาติดขัด และในปัจจุบันนี้เขาเองก็ระบุว่าอินเดียเป็นหนึ่งในประเทศที่สามที่มีการนำเข้าและก็สั่งซื้อ ระบบป้องกันภัยอากาศระยะไกลจากทางด้านรัสเซียแบบ เอส สี่ร้อย Triumph นับตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบแปด ที่ทั้งสองฝ่ายได้มีการเซ็นสัญญาในการซื้อขาย ซึ่งในอนาคตก็มีความเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะสูงที่ทางด้านอินเดียจะนำเข้าระบบอาวุธใหม่ๆจากทางด้านรัสเซียเป็นจำนวนหลายขึ้น บ่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบขับไล่สเตลท์ระบบป้องกันภัยอากาศรุ่นใหม่แบบ เอส ห้าร้อย Prometheus พร้อมทั้งรถถังและก็ยานเกราะในแบบอื่นๆ ซึ่งในปัจจุบันนี้ จากวิกฤตการณ์สงครามความขัดแย้งที่ว่ามันได้เกิดขึ้นอยู่ในประเทศยูเครน ทางด้านตะเวนตกมีความพยายามเป็นอย่างยิ่งในการที่จะทำลายความน่าเชื่อถือบรรดาระบบอาวุธยุทโธปกรณ์เหล่านี้ ที่ทางด้านรัสเซียมีการนำมาปฏิบัติงานอยู่ในสงครามความขัดแย้งอยู่ที่ประเทศยูเครนโดยเฉพาะแม่นในส่วนของรถถังและก็ยานเกราะ แต่ปัญหาก็คือบรรดาระบบอาวุธเหล่านี้ที่ทางกองทัพของรัสเซียมีการนำมาปฏิบัติงานอยู่ในประเทศยูเครน มันเป็นระบบอาวุธขั้นพื้นฐาน และก็เป็นระบบอาวุธในรุ่นเก่าที่มีการผลิตขึ้นมาในยุคอดีตสหภาพโซเวียต ซึ่งบ่ได้มีความทันสมัยหรือว่าสลับซับซ้อนเหนือกว่าอาวุธของทางยูเครนด้วยซ้ำ แต่ว่าอาวุธยุทโธปกรณ์บางส่วนนั้นก็ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงประสิทธิภาพในการทำงานตัวจริง โดยเฉพาะแม่นในส่วนของระบบป้องกันภัยอากาศของทางกองทัพรัสเซีย ซึ่งในปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่สำหรับเครื่องบินรบและก็โดรนของทางด้านยูเครนที่มีการนำเข้าจากทางด้านตุรกี ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการปฏิบัติงานการโจมตีกองกำลังภาคพื้น แต่เนื่องจากระบบป้องกันภัยอากาศของทางรัสเซียที่มีการวางกำลังเป็นเครือข่าย